วันนี้จะพาเดินขึ้นเขาค่ะ ตอนนี้น้องเอกก็อยู่ที่วัดเขาทรัพย์พงโพธิ์นะคะ เป็นวัดป่า อำเภอเสริงสางนะคะ ที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติและมีการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอด เก็บภาพสวยๆมาฝากทุกท่านไปเดินขึ้นเขากันเลยค่ะ ในระหว่างทางขึ้นเขานะคะ เราก็ ผ่านโซนไม้ไผ่ อากาศเย็นมาก สวยอะค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆ สวย สดชื่น แล้วก็เย็น ร่มรื่นสุดๆ เดินกันต่อเลยค่ะ ดูบรรยากาศค่ะ ระหว่างทางขึ้นเขา ธรรมชาติมีไม้ป่า เต็มไปหมดเลย ที่นี่อากาศดีมาก แล้วก็สวยงามมากๆ ไปเดินขึ้นเขากันต่อค่ะ พามาดูนะคะ มันจะมีเห็ดข้างทางด้วยค่ะสำหรับที่นี่นะคะ เขาก็ให้ชาวบ้านเนี่ยมาเก็บผักป่านะคะ นี่ผักตีนเต่าทุกคนรู้จักไหมคะ นี่เป็นผักตีนเต่า นี่เป็นเห็ดน้ำหมาก ในระหว่างทางก็มีผักป่าเต็มไปหมดเลย สวยงามมากเลยนะคะ ทุกคน เดินขึ้นเขากันเร็ว ทางบันไดขึ้นเขาค่ะ เรายังคงต้อง ไปกันอีกไกลแล้วก็อีกสูงมากเลยนะคะ เราจะไปรับชม พระที่แกะสลักบนภูเขาหินที่สวยงดงาม ตามไปดูกันค่ะ บรรยากาศสวยงามจริงๆเลยค่ะ รับชมบรรยากาศ
คนมาปฏิบัติธรรมอาจารย์เรียงร้องโหนะพี่กัน
อยู่ใน ทางทางขึ้นเขานะคะ ก็จะมีไม้ป่าที่แบบอายุ
อาจารย์เรียงร้องโห
โอ้โห อายุจะไม่ใช่ สามสิบปีอัพเหรอ ต้นไม้อ่ะ ห้าสิบปีอัพอ่ะ ดูแล้วอ่ะ ไม้ป่า แต่ละต้นก็มีแต่สูงสูงใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เครือเถาวัลย์พวกสมุนไพรต่างๆเนาะขึ้นเต็มเลยนะ ดูสิ ใหญ่มาก นี่ ให้ดูทางนะคะ อีกไกลแล้วก็อีกสูงมากๆ ทางชันมากๆเลยค่ะ แต่สวยงามที่สุดเลยแล้วก็เย็นสบายเพราะว่าเรามากันแต่เช้านะคะ ตามมาค่ะ แล้วก็ดูบรรยากาศโดยรอบ
ตกลงเป็นภูเขาหินนี่
โอ้โห ดูทางนะคะ บันไดขึ้นไปชันมาก ที่นี่เป็นภูเขาหิน แล้วก็ไม้ป่า เยอะมากเลย
โห ใจเต้นตึกตักตึกตัก
เพื่อไปรับชมความงดงามนะคะ มาตามมาเลยค่ะ
ไป
ตามมาเลยค่ะ ตากล้องตามมาค่ะ
ทรมานเหลือเกิน
ไม่ต้องให้พี่เขาเห็นหน้าก็ได้เดี๋ยวพี่เขาก็ได้ยินเสียง
โอ้ โอ้
เสียงหายใจ มาดูบรรยากาศสวยๆนะคะ
ความทรมานคืออานิสงส์แห่งการแสวงบุญ โอ้ ตาย โอ้
สุดเขตบันไดแล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการ ไต่เขาขึ้นไปนะคะ ในระหว่างทางก็จะมีเชือกให้เกาะด้วยนะคะ ถ้าคนไม่เคยออกกำลังกายมาเดินอย่างนี้ เหนื่อยและหอบมากแน่นอน น้องเอ๋ก็จะเก็บบรรยากาศ มาให้พี่ชมนะคะ ความสวยงาม ของ อวัดป่าเขาซับพงโพธิ์ ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอเสริงสาง ตามขึ้นไปดูบนเขากัน ตอนนี้ก็จะเป็นทางบันไดไม้ค่ะ หลังจากที่เราผ่านทางลาดชันทางนู้น นี่คือทางที่เราเดินขึ้นมานะคะ สูงและชันมาก มีแต่เชือกให้ไต่มา ยังไม่หมด เรายังจะต้องไปกันต่อ และตากล้องของน้องเอก็น้ำหนัก หนึ่งร้อยสามสิบกิโลกรัม <laughs> ทางนั้นนะขึ้นมาได้ยังไงก่อน ตามมาเลยค่ะ ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ พาทุกท่านมาชมพระพุทธรูปปรางสมาธิที่แกะสลักอยู่บนหน้าผาอย่างสวยงดงามนะคะ วิธีดับกิเลสของชาวพุทธนะคะ วิธีดับกิเลส ต้นเหตุแห่งทุกข์ เจริญความสุข ได้ด้วยลมหายใจไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว พระพุทธรูปปรางสมาธิ สำหรับชาวพุทธทุกท่านน้องเอกก็พาพี่ๆมาชื่นชมความงดงามเราขออนุญาตกราบสักการะ นะคะ พามาดูองค์ที่สองนะคะ แต่ว่ายังแกะสลักไม่เสร็จ ด้วยความที่หนทางในการเดินทางมาเนี่ยยากลำบากและสูงชันมาก แต่ว่าน้องเอ๋ดีใจนะคะ ที่ได้เจอกับสถานที่แบบนี้ มันเป็นสถานที่แบบ มีความสงบจริงๆ ได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ มีความร่มรื่น เดินไปเลยจ้ะโอ้ ปรางที่สาม มารับชมมุมนี้กันต่อนะคะ ปรางสายญาติ ปรางพระประจำตัวของคนวันอังคารนะคะ ปรางพระนอน พ่อระวังตก ตอนนี้เราก็อยู่บนไม่ถือกับยอดนะคะ แต่ก็ถ้าขึ้นไปกว่านี้ก็อันตรายแล้วล่ะ ก็จะไม่พาเด็กๆสูงไปสูงกว่านี้แล้ว เพราะว่าทางขึ้นลำบากแล้วนะคะ ก็จะเดินชมตอนนี้เราก็ไม่ได้ไปอยู่ที่จุดสูงสุดของยอดเขานะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างลาดชัน แล้วก็จะไม่มีเชือกไม่มีอุปกรณ์ให้เราขึ้นไปสูงสุด คือคนที่มาจะต้องอาศัยร่างกายขึ้นไปเองนะคะแล้วก็จะได้เห็นวิวในเสิงสางนะคะ เป็นจุดชมวิว แล้วน้องเอ๋พาเด็กๆมาด้วยนะคะ ก็เลยจะพาน้องๆมาแค่จุดตรงนี้ แล้วเราก็จะเดินลงไปแล้วนะคะ ด้วยความที่ทางค่อนข้างลาดชัน แล้วก็ค่อนข้างอันตรายนะคะ เราก็จะเดินลงกันแล้ว มาเดินดู เดินดูตอนทางลงกันค่ะ ทางกลับนะทุกคน นี่น้องเอ๋พามาดูอะไร ก็เจอมันเห็บป่าลูกหน้าตาเป็นอย่างนี้ กินได้นะคะ นี่ แล้วเยอะมากด้วยดูดิ มันเห็บป่าเนี่ย เขตบริเวณนี้นะคะ ชาวบ้านขึ้นมาหาของป่านะคะ สามารถเก็บได้นะหูเราจะเอาไหม เราจะไปกินไหม
ลองเอาไปกินนิดนึงได้ไหมไม่ไม่เป็นไรหรอกมั้งนะ
ไอเราชิมเนาะเอาเราชิมเนาะ
<laughs> เขาเอาเก็บไปชิมนิดเดียว
ขออนุญาตนะคะ
<laughs>
ว้าว มันเยอะจริงเลยนะเอ็ม
เนี่ยหัวใหญ่
เนี่ยดูดิ
พอพอเราดึงไปแล้วหัวไหนที่มันติดดินที่มันไม่ได้โดนเก็บไปมันก็จะแตกเครือขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมมันมีรากเออนั่นแหละ
อ๋อ เมียหลากเนาะ โอ้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย
จริงไหม
มันต้องขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยถึงจะได้กินฮะอยู่ข้างล่างไม่มีใช่ไหม เนี่ยเครือมันแบบ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มันจะอยู่ที่สูงๆส่วนมาก
อ่ะ ดูเครือทุกทุกคน ทุกคนขาดูเครือมันแบบยาวเต็มเนี่ย ถ้าไม่สังเกตเนี่ย เนี่ยเต็มเลย นี่ตามลูก ลูกมันจะมีรากเนี่ย มันจะแตกออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมที่ลูกมันจะมีราก อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะรอไปชิมกันเนาะ ทางลงค่อนข้างลาดและชันมากเลย
เกาะเกาะ
ต้องใช้ความระมัดระวังในการ
เกาะราวด้วย
เดินทั้งขึ้นและลงนะคะทุกคน
ไปเต็มลงไปลูก จับเราดีๆนะ
เป็นวัดใช่ไหม
จับสองข้างนะลูก
ครับ
ช้าๆนะลูกไม่ต้องรีบ
โอ้โห
มันชันมากถ้ามันลื่นเนี่ยมันจะแบบเจ็บนะคะรู้ไหม
สองมือลูก
ไปหมวย
วัดจริง
ไป
มาลูก
รีบเกาะราวด้วย
จับสองข้าง เก่งมากลูก
จะถึงแล้ว
เก่งมากเลย เยี่ยม ตรงนี้นะ ตรงนี้
ทางโน้น
ตรงนี้ตามแม่มานะขาแม่อยู่ตรงไหนน้องเอาขาตามแม่มานะ อย่างนี้นะ ช้าๆ ทีละก้าวไป ทีละก้าวลูก อ่ะมา โอเค จับเชือกลูกจับเชือก เออค่อยๆทีละก้าวลูกเก่งมาก เก่งมากเลย จับเชือกไว้ทีนี้เดี๋ยวแม่ไปก่อน แม่ไปก่อน step นี้
นี่มันจะดูเท้าแม่นะ
อึ๊บตรงนี้นะขาแม่ตรงนี้นะตรงนี้จับเชือกไว้ลูกมา เก่งจังเลย จับไว้ จับไว้ มา
เออเออเออระวังนะอย่าลื่นนะ
จับไว้ลงมา จับเชือกจับเชือก ขาแม่นะ ขาแม่ลงตรงไหนหนูก็เดินตามแม่ตรงนั้น มา เออ จับไว้ นี่นะตรงนี้นะ แล้วก็ นี่มาลูก เออเก่งมากเลย ใช่ทีละก้าว อ่ะเก่ง เออเก่ง จับเชือกแล้วหนูค่อยๆลง ทีละก้าว ทีละก้าว
แม่คะเขาบอกว่าระวังอย่าเหยียบสัตว์กิ้งกือหรือแมลง
หนูก็เดินระวังนะลูก ไม่ไหวละ คนนี้ไม่ไหวเป็นไง
ขาสั้น
ให้น้องนั่งพักก่อน นั่งสูดบรรยากาศบนเขา นั่งพักระหว่างทางโซนไม้ป่า แล้วก็มีโขดหินให้นั่ง
ดี
สวยมากเลยค่ะ ขาสั่นเลยเหรอ
ขาสั่นเลย
<laughs> นั่งพักก่อนแล้วค่อยเดินต่อนะลูกนะ
อยู่ๆมันอุ้ยนั่งแล้วขาสั่นอยู่เลย
โอเค พามาดูสมุนไพรสำหรับคนชอบเดินป่า ดูหน้าตานะคะ อันนี้เขาเรียกต้นส้มลม ภาษาโคราชสมลม
อืม
ใบมันจะเปรี้ยวๆ ถ้าแบบกำลังมืด แบบน้ำมืดเวียนหัวเนี่ย กินเนี่ย มันจะเปรี้ยว มันจะแบบตาสว่าง
อืม
เปรี้ยว
อืม
อืม
อร่อย
อืม อืม
อร่อย
เปรี้ยว
อร่อยอ่ะ
ส้มลม ดูหน้าตานะคะ นี่ค่ะ
อืม
หน้าตามันเป็นอย่างนี้ คนเดินเขาเขารู้กันดี
อืมเปรี้ยวเปรี้ยว
อืมไป
กินได้ทั้งใบเลยไหม
นี่พักตีนเต่าเนี่ย
ใช่อะ รอยเขาเก็บไปแล้วน่ะ
เขาเก็บโอ้โหขึ้นไลน์เนาะ
อืม
เนี่ยพอมาเก็บมากินอีกได้ไหมอร่อยอ่ะ
ไปค่ะเดินลงกัน
กินไปแล้วนะอร่อยหนูเอาไปให้พี่พี่เขากินดีกว่าพี่พี่เขาจะเป็นลม
ตอนนี้เราก็ ถึงทางออกแล้วนะคะ เป็นโซนอุโมงค์ไม้ไผ่ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเที่ยววัดป่าเขาซับพงโพธิ์อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะคะ สวยทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะคะ
อันนี้กินได้ไหม
ส่วนทางนี้นะคะ ก็จะเป็นทางที่ชาวบ้านเขามาหาอาหารป่านะ หาของป่า เนี่ยเห็ด เห็ด
เห็ดตะไคร่ใช่ไหม
เห็ดตะไคร่
อืม
กินได้ไหม
กินได้
กินได้แต่มันมีดอกเดียวเราจะเอาไว้ให้มัน
เด็ด
เออให้มันขยายพันธุ์
อันนี้กินได้ไหมแม่เอ็ม
เออให้มันขยายพันธุ์ให้มันเกิด
นี่กินได้ไหม
ถ้า
เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็มาหา
ถ้ามีหลายดอกอะ
หลายดอกเราก็จะเก็บ
ไม่เหลือ
<laughs> มันมีดอกเดียว
อันนี้กินได้ไหม
ถ้ามีหลายดอกคิดว่าไม่น่าจะเหลือกินไม่ได้ค่ะ
กินได้ไหม
อืม สุดยอดเลยค่ะ สวยทั้งไปแล้วก็กลับหวังว่าทุกท่านจะชื่นชอบบรรยากาศนะคะ วัดป่าต่างจังหวัดนะคะ สวยงามมากเลย น้องเอกก็จะพาพี่ๆเที่ยวนะคะ เอ่อ ธรรมชาติที่เสริงสาง ถ้าไปที่ไหนก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากแบบนี้อีกนะคะ
หนาวเลย
บ๊ายบายทุกท่านค่ะ
หนาวขนลุกเลยค่ะ แม่ขนลุกจริงนะ ตอนที่มาแรกๆหนูขนลุกเลยแม่เชื่อหนูไหม